สวัสดีท่านผู้ชมด้วย โอ้โห วันนี้เราพบกับ Godzilla กันอีกครั้งหนึ่งซึ่งขอรบกวนขอโทษด้วยนะทุกคนที่ทำคลิปพี่ฝนโดนรถชนเพราะว่า ขอเป็น เอฟ ซี พี่ฝน อย่ามาด่าคลิปเรานะ โอเค แล้วก็ เอฟ ซี Godzilla ด้วย เดี๋ยวขั้นทั้งพี่ฝนแล้วก็ Godzilla ไปก่อน เดี๋ยววันนี้ก็จะมารีวิว Godzilla อะไรอย่างนี้ โอเค Godzilla ที่จะมารีวิวมันคือตัวนี้เลย ทุกคนเห็นชัดไหมเจ็ตจากัว โอ้ย ขอโทษด้วยนะ วันนี้มาแปลกๆ เพราะว่า เพราะว่าเครียดหนักพี่ฝนคลิปพี่ฝนโดนรถชน มันโดนด่าซะได้โหมา ขอ ให้กำลังใจคลิปพี่ฝนโดนรถชนด้วยนะ โอเค มาดูเลย ลักษณะอันนี้คือตัว soft vinyl ตัวที่ห้าสิบเก้านะ ที่เรามีจริงๆอ่ะ เรามีเจ็ตจากัวมาประมาณสองตัวเองโหน้อยมาก เจ็ตจากัว Deformation แล้วก็เจ็ตจากัวงานกาชาปองนี่คือเจ็ตจากัวตัวใหม่ ตัวที่คือตัวที่สามแล้ว เท่มาก เจ็ตจากัว ซึ่งเป็นเจ็ตจากัวจาก Godzilla Singular Point เลย โอเค งานละเอียดก็จะเป็น soft vinyl นะ เนี่ยตรงเนี้ยที่เปิดคนขับ เดี๋ยวจะไปเอา เดี๋ยว จะมีตัวหนึ่งมาเปรียบเทียบด้วยก็คือตัวนี้เลย แตนแตนแตน มันก็คือ Godzilla Chima นั่นเอง ซึ่งตอนนี้คือตัวที่ ไม่ได้รีวิวไปเลยมาเรามาพูดถึงความแตกต่างกันเลย ความสูงนะ สังเกตว่าเจ็ตจากัวนั้นเขาจะสูงกว่า Godzilla อีก แล้วก็ส่วนหัวเนี่ยแล้วก็ซิล่าจะยืนตัวงอตลอด แล้วก็พร้อมที่จะพ่นอะตอลิงอะตอมิกตลอด คือ Godzilla คือ Godzilla ที่ ที่เท่มากวันเนี้ยไปซื้อมาโหกลับดึกมาละ ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วเนี่ย ตอนนี้สองทุ่มครึ่งแล้วนะ ก็ อ่ะ อันนี้คือตัวเจ็ตจากัวแล้วว่า เฮ้ย เท่อยู่ โอเคมาดู คลิปพี่ฝนโดนรถชนกันเลย เฮ้ย อืม โอเค เท่ไหมสองตัวนี้ โอเคก็เจ็ตจากัวก็ตัวสูงไปนิดนึงนะ ส่วนก็อดซิลล่าก็ อืม ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ จริงๆอ่ะก็อดซิลล่าจิม่านะมีเยอะมาแล้วตั้งแต่ สองพันสิบสี่ อ่ะ เฮ้ย จริงๆมัน ยังมีตั้งแต่ซีรีส์มันเข้าใหม่ๆเลยที่ประเทศไทยเลยอ่ะ โอเค บ๊ายบายไปแล้วนะ บ๊ายบาย